สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง กับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิม สบายดีอยู่บ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย ถ้าก็มาหว่างใกล้สิมืดแล้วเฮาก็ได้ ค่ำมืดจั่งได้มาแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคนเนาะ พบพ้อกันที่ช่องน้องมินนี่พี่น้อง เข้าครัวเองพี่น้อง
สาธุพี่น้อง
เข้าครัวเอง
เวลาเข้าครัว
ตั้งแต่เฮาเข้าทีหลัง
ก่อนหน้านี้นะไผเข้า
ตอนนี้เข้าป่าจักป่าได้บ่เห็นมีการนี่พี่น้องมาเบิ่งสองหม้อนี่ อันนี้คือแกงเห็ด แกงเห็ดรวมอันนี้เนาะ
อาหารแลงครับบ่นี่
อาหารแลง แล้วตัวนี้ก็คือ แกงเห็ดคือกัน
ป่า
แกงเห็ดน้ำหมาก อันนี้เนาะ แกงเห็ดก่อ
แกงเห็ดก่อบ่
ตัวเข้าป่าไปหาวังอะไรกับสาวจอย
อันนี้ได
เออ
ปาดโธ่ เห็ดก่อบ่ละบ่าวนี่นะ
เออ
เห็ดก่อ เห็ดน้ำหมากบ่
เออ เห็ดน้ำหมาก เห็ดก่อ เห็ดแดง อันนี้ก็คือ
ทางนี้สิเป็นไข่ทอด ทอดไข่
ทอดไข่ ฝีมือเขยหล่า อยากว่าเละตุ้มเป๊ะแล้วเติบ
<laughs> ฝีมือเขยหล่าพี่น้อง
ปิ้งแหนม
ปิ้งหยังนี่ ส้มซี้น
เออ ส้มซี้น โอ้ ผิด ส้มซี้นพี่น้อง
เขยหล่าเพิ่นก็มีช่องใหม่เป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย อย่าลืม
ฝากกดติดตามพี่น้อง อย่าลืมเนาะ ช่องเขยหล่าพาม่วน แล้วก็อีกบ่โดนก็สิมีช่องพ่อน้องมินนี่พี่น้อง
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องที่เฮากำลังเปิดขึ้นมาเนาะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่าพาม่วนเนาะ อันนี้เป็นช่องของเพิ่นเอง อย่าลืมกดติดตามเข้าไปเบิ่งไปชม หลักๆก็สิคือเก่านะพี่น้อง แต่ว่าสิเป็นสองช่องเนาะ ช่องหนึ่งก็สิเป็นน้องสาวหล่า
เปิดมาสำรองไว้เนาะ
เปิดสำรองไว้เด้พี่น้อง
มีการฉุกเฉิน
เผื่อมีปัญหาหยังเนาะ เฮาก็ฉุกเฉินไว้นะพี่น้อง กันดีกว่าแก้ แย่แก้บ่ทันพี่น้องเอ้ย
ทันเลย
เพิ่นเข้าครัวเองมื้อเนี้ย
เข้าครัวพี่น้อง จักอันแม่ครัวพ่อครัวเขาเจ้าบ่อยู่
ก็เลยเข้าครัวแบบจำเป็น
เข้าครัวแบบจำเป็น บ่แม่นบ่อยู่ อยู่อยู่ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ว่าง
ยังมีเวียก
มีเวียก
หน่อยหนึ่งเนาะ
หน่อยหนึ่ง เฮาก็เลยตกกระได กระไดกระโจน
<laughs>
เข้าแทนเลย ฉุกเฉิน ฉุกเฉินพี่น้อง
โอ้ พี่น้องเอ้ย ฝนตกได้เดี๋ยวนี้นะ ผู้ใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตอนนี้ก็ลำบาก ทางบ้านเขานะ ทั้งฮื้อทั้งฝนเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โห
สีสนั่นก็มี
สีเฉยบ่
จ้างคนก็มีมื้อนี้นะ ฝนตกก็ยังจ้างคนเกี่ยวอยู่ โอ้ย
เขาคือกล้าเนาะ
เออ เขาเจ้าคือกล้า คือใจแท้วะ
ยอมกินข้าวดำบ่
ยอมเฮา
เพราะว่าดำแล้วมันสิเน่านั่นแหละ
เน่าเลยพี่น้องเอ้ย
ก็สิไปตากอยู่ไส
จักสิไปตากอยู่ไส ฝนตกจังซี่
บ่แม่นว่าทางเฮาก็สุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว แต่เฮายังบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย
ให้มันแดดก่อน
ให้มันแดดซะก่อน เอาแบบนี้เฮาบ่ไหว
มันคาไฮ่นานะไคแน่ มันยังว่าอยู่ในต้นมัน
เน่าอยู่ในต้นไคแน่ แบบว่ามันแดดมาแล้วก็ยาเด้ ตัวเน่าอยู่นำมัดนี่ห้วย
บ่มียา
บ่มียาแหละ แดดมาดำละมื้อก็บ่แห้งนะ
บ่แห้งแหละ คันในต้นนะห้อย
เออ คันในต้นนะไคแน่ แต่ว่าฟังไปพี่น้องเอ้ย อีกบ่เฮิงดอก ฟังข่าวเพิ่นว่าก็ได้ คันบ่มาลูกใหม่เด้
ย่านแต่ลูกใหม่
ย่านแต่มาลูกใหม่
คนดีดี ดีตอนท้ายดี
ดีพอดีตอนท้ายพี่น้องเอ้ย
แม่ผู้ใดก็บ่อยากได้เนาะ ผู้สาวอยู่กับใครอยู่
ฮะ
ผู้สาวอยู่กับใคร
อยู่กับเอื้อยดาวเพิ่น ทอดไข่แกงเห็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
อาหารเฮา
อาหารเฮามีแต่แนวคักๆ เลย
ตัวนี้เจ้าก็สิแซ่บกว่าหมู่คือกัน
จังว่า เฒ่าแม่เฮ็ด
อันนี้
อยู่บ้านปังพี่น้อง แบ่งกันมากิน
ส้มซี้นเนาะ
ส้มซี้น บ่แม่นแหนมเลย
เข้าใจว่านี่ ส้มซี้นพี่น้อง ต้องแซ่บแน่นอน มาแต่บ้านปัง
มาแต่บ้านปังพุ้น
บ้านปังนี่เมืองเดียวกับบ้านนาหว้าเด้เนาะ
แม่น เมืองเดียวกัน บ้านเขยหล่ากับ บ้านเมืองเดียวกัน
เมืองเดียวกันพี่น้อง มันสองเขยเฮานี่เนาะ
สองเขย เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
แขวงสะหวันนะเขต แขวงเดียวกันกับบ้านนาโมงหรือบ้านโนนสูง เฮาข้ามเขตพี่น้อง
เฮาข้ามเขต
เฮาข้ามเขต
มาเอาเมียต่างจังหวัดเฮานี่
เอาเมียต่างอำเภอ
อำเภอบ่
อำเภอ
อำเภอเนาะ
คันจังหวัดนะแขวง
โอ้
เอาเมียต่างอำเภอ
จังหวัดเดียวกันหากต่างอำเภอเนาะ
ต่างอำเภอ เอาเมียต่างอำเภอ
เฮาก็เว้าผิดเว้าพลาดพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ค่อยจักเนาะ
เฮาก็บ่ค่อยฮู้ปานใดว่าอันใดเป็นอำเภอ อันใดเป็น
เพราะบ้านเฮามันเอิ้น
เมือง
เมือง แขวงเนาะ
แขวง
บ้านเขาเจ้าก็เอิ้นจังหวัด อำเภอ ตำบล
มีตำบลอีก
ตำบลของเฮานะ ตำบล
จักตัวใดเป็นตัวใดเลย มุ่นอุ้ยปุ้ย ງົງໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟັງສຽງຝົນໄປນຳພີ່ນ້ອງ ລັອກກອກແກກ ລັອກກອກແກກນີ້.
ຄືວ່າແຮງເຂົ້າ ແຮງເຂົ້າເນາະ.
ແຮງມາ ແຮງມາເດ້.
ເປັນໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຜສ່ຽງໂຊກມື້ນີ້ມາແດ່
ຄອມເມັນເຂົ້າມາບອກເດີ.
ຜູ້ໃດມາເນາະ ສ່ວນຕຸນັງນີ້ກໍເຈັບໜ້ອຍໜຶ່ງ.
<laughs> ເຈົ້າກໍເອົາບໍ່?
ເອົາ ບໍ່ເປັນຕາ.
ໂອ້ ເອົາ ບໍ່ແຊັດບອກກັນເລີຍ ເອົາກໍໄດ້ ຄັນແມ່ນຖືກກໍຖືກຜູ້ດຽວ ພີ່ນ້ອງເຄີຍຫຼ້ານະ ບໍ່ແຊັດບອກລຸງເລີຍ.
ອັນນີ້ມັນບໍ່ ເຈັບຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ຍເນາະ ຄັນຖືກນີ້ແມ່ນສົງໄສເພິ່ນຊິໄດ້ເສຍອັນ ເສຍຫົວຂາດໃຫ້ອັນເຂີຍກາງຢູ່.
ນ້ຳເກັກຮວຍ.
ເອີ ເກັກຮວຍເນາະ ສົງໄສຊິໄດ້ເສຍເກັກຮວຍຢູ່. ອັນນີ້ເພິ່ນພັດຖືກ.
ອັນນີ້ເສຍເງິນຊື່
ໆ ຫຼາຍເຕີບວ່າຫັ້ນ.
ບໍ່ຫຼາຍ.
<laughs> ສ່ຽງໂຊກເນາະ ບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທື່ອໝານເທື່ອບໍ່ໝານນັ້ນແຫຼ້ວ. ແມ່ນ ສ່ຽງໂຊກກະເທື່ອດວງເຮົາຂຶ້ນກະໄດ້ ເທື່ອດວງບໍ່ມີກະບໍ່ໄດ້ ກໍບໍ່ວ່າກັນ. ເອີ ດົນໆເທື່ອ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິເອົາຢູ່ຊຸມື້ຊຸເວັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ດົນໆທີ.
ແຕ່ຄັນທາງທີ່ດີນະ ຄືວ່າບໍ່ຊື້ກໍດີສຸດເນາະ.
ແມ່ນບໍ່ບ່າວ?
ແມ່ນ.
ແມ່ນຊະບໍ່? <laughs> ບໍ່ຕ້ອງຊື້ດີທີ່ສຸດ.
ເອີ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ດີສຸດ ຫາກິນເອງ. ກໍຄືວ່າແລ້ວ ລາງເທື່ອກໍຜູ້ທີ່ຫົກໂຕກໍມີເນາະ. ແຈັກພອດກໍ
ແມ່ນແຫຼະ
ລວຍເລີຍ
ລວຍເລີຍ ສະບາຍໄປທັງຊາດ.
ເອົາທີ່ສະບາຍໃຈວ່າຊັ້ນ.
ມັກຈັ່ງໃດກໍເອົາຈັ່ງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາກໍບໍ່ເດືອດຮ້ອນຢູ່ບໍ່. ແຕ່ຕອນນີ້ຫິວເຂົ້າເດີ.
ອ້າວ
ປິດໄວ້ຊະກ່ອນຕົວນີ້.
ປິດໄວ້ຊະກ່ອນເນາະ. ຍັງບໍ່ສຸກບໍ່ບ່າວ?
ພໍບໍ່ ຂ້ອຍວ່າ
ຈັກແລ້ວ ແລ້ວແຕ່ ເອົາຊ່ຳນັ້ນກໍພໍລະ.
ພໍເນາະ.
ເອີ ເອົາທາງຂ້າງມາເຂົ້າອີກວ່າ ມັນຄືບໍ່ຢາກແຫ້ງທາງນີ້ວ່າ. ໂອ້ ຫອມພີ່ນ້ອງ ຫອມ. ອາຫານແລງເຮົາມື້ນີ້ ມຸດຈໍມາກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ເບິ່ງເຂີຍຫຼ້າເພິ່ນເຮັດກັບເຂົ້າເນາະ.
ເຜົາກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ເຜົາ.
ເຜົາກັບເຂົ້າ.
ເພິ່ນທອດໄຂ່ຫຍັງກໍແລ້ວ ທອດໄຂ່ໃນຝີມືເພິ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເບິ່ງຄັກໆ ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່?
ຢາຢູ່ໃສ? ຢາ
ມາຖົງເຈົ້ານັ້ນ ພາໂລດ.
ເຂົາປ້າເຮັດແລ້ວແລ້ວເນາະ ເຂົາປ້າແກງແລ້ວແລ້ວເຮັດກໍໄດ້ ເຮົາມາເຜົາກັບເຂົ້າ ກັບລຸງສອງຄົນ.
ເຜົາສອງຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ່າງ.
ເຄີຍເດ້ ແຕ່ຄົນເຮົາບໍ່ເຜົາເລີຍ ເຮົາຫັກຂອງມັນ.
ຖືກຊ້າງກັບເສືອມ້ຽນ ກ້ຽງ.
ຄັນເຮົາບໍ່ເຜົາບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມັນຫຼາຍໂພດເນາະ ໃນເຮືອນ.
ຫຼາຍ. ໂຕອື່ນບໍ່ແມ່ນໂຕໃນເຮືອນກໍມານຳກັນເດ້ດຽວນີ້.
ມີມາເພີ່ມອີກສອງສາມໂຕ.
ມີມາເພີ່ມອີກສອງສາມໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອງສາມໂຕ ເພາະສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງເຜົາ.
ຕ້ອງເຜົາ ຄັນບໍ່ເຜົາບໍ່ໄດ້.
ສຸກແລ້ວເນາະ.
ສຸກແລ້ວລະນະ. ປ້າເອີ້ນຫຍັງນະ? ສອງໝໍ້ພີ່ນ້ອງ ແກງເຫັດ.
ຝີມືປ້າມິນນີ້ໝົດສອງ.
ແມ່ນໝົດສອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ
ສືບຂ່າວມາແລ້ວ.
ອັນທອດໄຂ່ນີ້ຝີມືເຈົ້າເນາະ. ທອດໄຂ່ຝີມືເຂີຍຫຼ້າ. ອໍ ເຈົ້າເປັນຄົນທອດ.
ອັນນີ້ຄືຂອງຍ່ານ້ອງມິນນີ້.
ແຕ່ວ່າເຂີຍຫຼ້າເປັນຄົນປີ້ງ.
ເອີ ຂ້ອຍເປັນຄົນປີ້ງ ເຂີຍຫຼ້າເປັນຄົນປີ້ງ.
ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ. ອຳລາພາຈາກໄປພຽງເທົ່ານີ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈ. ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.